<laughs> ต้องมีการลุ้นลูกโดดกันนะคะ ว่าใครจะจะโดดนะคะ <laughs> ใส่เยอะๆหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานบ้านนากับป้าแม้งนะคะ วันนี้เอ่อเมื่อเช้านะคะ ป้าไปเดินในสวนนะคะ แล้วป้าไปได้หน่อไม้มาค่ะ ป้าว่าป้าจะแกงหน่อไม้เป็นเมนูเช้านี้นะคะ ไปดูหน่อไม้กันเลยนะคะ ว่าป้าได้มาเยอะแค่ไหนงามไหมนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมหน่อไม้นะคะเมื่อเช้าเนี้ย ป้าไป ไปเอามานะคะ อยู่ที่สวนนานะคะ หน่อไม้ ไผ่หวานนะคะ ที่ ที่ นิยมเอา ลำไผ่นะคะ ของหน่อไม้ชนิดนี้นะคะ หน่อไม้ ไผ่หวานนี้นะคะ ไป จักสานค่ะ เอาลำไป ทำงานฝีมือนะคะ จักสานทำตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ป้าก็ได้ชะอมมา <laughs> นิดนึงนะคะ ป้าก็ได้ชะอมแล้วทีนี้ป้าก็แช่ ข้าวเหนียวนะคะ เพื่อที่จะทำข้าวเบื่อ แล้วป้าก็เก็บ อ่านี่เลยค่ะ ใบยะนางมาด้วยนะคะ ตอนนี้ใบยะนางจะเต็มไปด้วย หนอนนะคะ ตัวหนอนนะคะ หนอนผีเสื้อ เออแต่เนี้ยติดมาหนึ่งตัวค่ะ โอเค นะคะ แล้วก็ หน่อไม้นะคะ ทั้งหมดเมื่อเช้านี้ป้าก็ได้มานะคะ ป้าว่าป้าจะทำเป็นสับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ป้าจะทำหน่อไม้ดองค่ะ ป้าจะดองไว้กินนะคะ ป้าจะปีนี้ป้าว่าป้าจะทำหน่อไม้ดองไว้กินเยอะหน่อย เพราะว่าปีที่แล้วได้น้อยนะคะ <laughs> ไม่พอกินตลอดปีค่ะ สรุปว่าเมนูเช้านี้ของป้านะคะ อาหารเช้านะคะ เป็นแกงหน่อไม้ค่ะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าจะแกงแล้วก็ จะให้ดูนะคะว่า หน้าตาแกงหน่อไม้นะคะ เสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะ แล้วป้าจะตอนนี้ป้าขอตัวไป จัดการ ปอกเปลือกนะคะ หน่อไม้แล้วก็ต้มนะคะ แล้วก็ แกงนะคะ แล้ว คอยดูนะคะว่าแกงหน่อไม้ เมนูเช้านี้ของป้าหน้าตาจะน่าอร่อยไหมคะ น่ากินหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวป้าจะให้ดูค่ะ คอยดูนะคะ อืม กำลังเดือดได้ที่เลยค่ะ แกงหน่อไม้ของป้าค่ะท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวป้าจะใส่ลูกโดดลงไปนะคะ เอ่อ ลูกโดดค่ะ ลูกโดดนะคะ <laughs> เอ่อ แกงหน่อไม้นะคะ ถ้าไม่มีลูกโดด ก็ ไม่ ไม่ ไม่แซ่บนะคะ <laughs> ต้องมีการลุ้นลูกโดดกันนะคะ ว่าใครจะ จะโดดนะคะ <laughs> ใส่เยอะๆหน่อยนะคะ <laughs> อืม โอเคนะคะ แกงหน่อไม้ของป้าก็ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ป้าปรุงแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่ใบ เอ่อ เอ่อ ชะอมนะคะ ใส่ชะอม ชะอมที่สวนของป้านะคะ แล้วก็ใส่ เอ่อ ใบแมงลักเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ป้าใส่เห็ดขมด้วยนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม เห็ดขมที่ป้าเก็บมานะคะ เอ่อ ที่เก็บมาครั้งที่แล้วนะคะ ป้าแช่แข็งไว้นะคะ เห็นไหม ป้าก็ได้แกงหน่อไม้นะคะ เมนูเช้านี้นะคะ ค่ะ <laughs> เมนูแกงหน่อไม้ของ อ่า ป้าแม้งวันนี้นะคะ นะคะ เช้านี้เมนู อ่า อร่อยค่ะ แกงหน่อไม้ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ป้าก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ